สวัสดีครับ คลิปนี้ จะเป็นคลิปที่ ประกาศรายชื่อนะครับ รายชื่อท่านที่ ผมเชิญมาเป็น อนาคามีธิปไตยนะครับ เป็นตำแหน่งที่สูง ที่จะดูแลบริหารประเทศ ในช่วงเปลี่ยนถ่าย เปลี่ยนถ่ายจาก ยุคปัจจุบันเนี้ยไปสู่ยุค เอ ไอ ที่ประเทศไทย เป็นประเทศใหม่ นะเป็นประเทศใหม่ ที่ประชาชนนะปกครองประเทศเอง ไม่มีสสไม่มีพรรคการเมืองไม่มีคณะรัฐบาลและไม่ได้ใช้รัฐธรรมนูญ นะเราใช้มาตรฐานชาติชั้นสูง ที่เรียกว่าสี่พิหลักไทยและเราประกาศต่อเวทีโลก และทำให้โลกได้ดูได้เห็นโดยประชาชนคนไทยนั่นแหละทำการเมืองโลกเอง ประชาชนไทยไม่มาเล่นการเมืองน้ำเน่าประเทศไทยอีกแล้ว มันเน่าสนิท จนกระทั่ง นะเห็นกันอยู่แล้วนะว่ามันเน่าผิดเพี้ยนกัน นะเพราะฉะนั้นก็ควรที่จะ เริ่มต้นหลังวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายน ปีหกเจ็ดเนี่ยที่จะถึงเนี่ยนะเป็นวันเกิดประเทศไทยก็ควรจะเกิดประเทศไทยตัวจริงได้แล้ว หลังจากไม่ได้เกิดมาถึงเก้าสิบปี นะฮะประชาชนชาวไทย ทุกๆบ้านต้องบอกกันแล้วนะครับผมต้องมายืนที่บ้าน บ้านอาจจะเป็นสีส้มแต่ไม่ได้เกี่ยวกับพรรคส้มนะฮะไม่เกี่ยว ที่นี่ให้ทิ้งหมดเลย พรรคไหนก็ต้องทิ้งหมด ประชาชนไม่อาศัยพรรคการเมืองละประชาชนประชาชนจะอาศัยบ้าน บ้านของตัวเองอ่ะเออทำบ้านของตัวเองให้เป็นพรรค ไม่ต้องไปอาศัยพวกพรรคการเมืองซึ่งมันเป็นพรรคของโจรใส่สูททั้งนั้นเลยนะ ซึ่งเป็นคนรวยลงมาเล่นการเมืองแล้วมาหลอกประชาชนประชาชนก็กลายเป็นกบต้มกัน เลิกได้แล้วครับการเมืองประเทศไทยน้ำเน่าที่เล่นกันอยู่มาเก้าสิบปีให้มันจบไป นะ จบไปในวันที่ยี่สิบเอ็ด ทันไอ้ยี่สิบเอ็ดเมษาเนี่ยควรจะจบ แล้วก็หลังยี่สิบเอ็ดเมษาก็ควรจะเกิด เป็นประเทศไทยใหม่ ทีนี้ผู้ที่จะนำพาให้เกิดเนี่ยก็จะมีรายชื่อที่ผมจะเอ่ยนี่แหละครับ นะ ผมได้สร้างเส้นทางไว้ให้แล้วนะสร้างเส้นทางเดินใหม่ไปเป็นชาติมหาอำนาจ ด้านสันติธรรมมันเป็นบทบาทของประเทศไทยซึ่งประเทศไทยมีลิขิต ผมได้ถอดรหัสลิขิตของประเทศไทยนะฮะ แล้วก็มาทำเส้นทางเดินไว้ให้เรียกว่า สี่พิหลักไทยที่เราจะประกาศต่อเวทีโลกนั่นเองดังนั้นขอเชิญท่านที่มีชื่อเหล่านี้นะครับ ผมจะ เอ่ยชื่อไปแล้วท่านก็ฟังไปแล้วกัน ฝ่ายชายนะครับ ส่วนผู้หญิงก็จะมีอยู่สักห้าหกคนนะนะเพราะผมไม่ ไม่รู้จักผู้หญิงอะไรเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นก็ผู้ชายก็จะต้องค้น มาประชุมกันแล้วก็ ชื่อที่ผมเอ่ยเนี่ยท่านก็จะรู้จัก พรรคพวกของท่านอยู่แล้วแล้วก็เชิญพรรคพวกที่ แนวเดียวกันท่านก็จะรู้ก็เชิญมาสมทบมันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก นะเพราะว่าจะต้องมีถึงสองร้อยกว่าคนนะครับ อนาคามีธิปไตยมีสองร้อยกว่าคนนะครับ เพราะฉะนั้นชื่อที่ผมอ่านอยู่เนี่ยท่านก็ไปเพิ่มเติมนะมันก็คงจะถึงร้อยได้นะผู้ชายที่ผมจะเอ่ยต่อไปเนี่ย ส่วนผู้หญิงนั้นผมเจอสักห้าหกหกห้าหกท่าน ที่เหลือท่านก็ ท่านท่านใดที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อก็มาได้นะครับไม่ใช่ว่า มาไม่ได้นะครับทั้งชายหญิงมาได้เพราะว่าผมไม่รู้จัก ที่ผมเอ่ยชื่อนี่คือได้ดูจาก ไอ้ YouTube เนี่ยก็เห็นผลงานเขาดูแล้วก็รู้ว่าเออคนแบบคนแบบเนี้ย มา มาสานต่อประเทศไทยได้มาสร้างประเทศไทยใหม่ได้แล้วก็ควรจะมีโอกาสได้พบช่องทางได้สร้างประเทศไทย ควรดึงศักยภาพเขาออกมาคือคนเก่งคนฉลาดมีเยอะเต็มประเทศเลยแต่ว่ามันไม่มีที่แสดงออกไม่มีพื้นที่ไม่มีช่องทางไป เพราะอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญปีหกสิบนะแล้วก็อยู่กับการเมืองน้ำเน่าอย่างเงี้ยมันไม่มีทางหรอกครับ แล้วท่านทั้งหลายที่เป็นแกนนำทั้งหลายผมจึงเชิญชวนมาที่นี่ มาเส้นทางนี้นี่เป็นทางเลือกใหม่ท่านควรมา เลือกเส้นทางนี้มันจึงเป็นประเทศไทยตัวจริง ท่านไปต่อสู้อยู่ผิดที่ นะแกนนำทั้งหลายนะท่านไปต่อสู้อยู่ผิดที่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญปีหกสิบยังไง ก็อยู่ภายใต้การเมืองน้ำเน่ามันไม่จบ นะ จะมันจะจบก็คือต้องจบยุคเลยทิ้งไปเลยทิ้งประเทศไทยปัจจุบันเลยต้องมาที่นี่ฮะเพราะที่นี่ทิ้งเลยฮะเพราะเรามีมาตรฐานใหม่ที่ประกาศต่อเวทีโลกและทำการเมืองโลกเลย นะเอาละก็เชิญฟังชื่อ ต่อไปนี้นะครับ ฟังแล้วไม่ต้องลองยีนะผมไม่ได้ทำมาให้ถูกใจท่าน อ่า แต่ท่านที่มีชื่อเนี่ย ก็ไปหาสมัครพรรคพวกอีกก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก อ่าก็ถึงเป็นร้อยได้นะ เอาละมาดูชื่อคนแรกเลยโจรจันไดนะฮะ อ่าโจรจันไดช่วยเปลี่ยนจากโจรใส่สูทพวกคนรวยทั้งหลายมาเล่นการเมืองเนี่ยนะ ขอเชิญคุณโจรจันไดมาเปลี่ยนประเทศกันนะฮะ ต่อมาคุณวิทย์สิทธิเวคินนะครับอืม อันนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องประวัติศาสตร์ เหลี่ยมมุมทั้งหลายของแต่ละประเทศก็ควรจะมา สร้างเหลี่ยมมุมใหม่ของประเทศไทยที่จะไปเป็นชาติมหาอำนาจบ้างนะเพราะท่านเรียนเรียนรู้มาเยอะแล้วเหลี่ยมมุมของฝรั่งคราวนี้เราโชว์ศักยภาพคนไทยบ้างเพราะฉะนั้นดรวิทย์ก็จะโชว์ศักยภาพแล้วว่าเออ จะ จัดการโลกนี้ใบนี้อย่างไรอย่างไรโดยประเทศไทยนี่แหละจะเป็นเป็นผู้ไปจัดการมันนะ ซึ่งผมมีมาตรฐานให้อยู่แล้ว นะก็เป็นสี่พิหลักไทยนี่แหละเราจะเข้าไปจัดการอย่างไรนะเชิญดรวิทย์ครับ อีกท่านหนึ่งเด็กรุ่นใหม่ก็เป็นนายอาร์ม เลขเก้าแล้วก็ เอ อาร์ เอ็ม อ่ะ คนไฮเทคหน่อย ก็เชิญครับเพราะว่าเราต้องการคนที่ไฮเทค นะมาที่นี่เลยนะ ก็เชิญนายอาร์มมาที่นี่มา มาทำให้คนไทยฉลาดขึ้น รู้เรื่องไฮเทคมากขึ้นเพราะฉะนั้นเชิญครับ ต่อมาประธานเหมียวประธานเหมียวก็อธิบายสิ่งเข้าใจยากๆการเงินหรืออะไรเงี้ย ทำให้เข้าใจได้ง่ายก็เชิญครับมาอธิบายหน่อย อีกท่านหนึ่งเป็น ลูกครึ่งอ่าฟูจิฟูจิมูริใช่ไหม อ่าก็แนะนำสุขภาพดีๆอะไรดีๆเนี่ยก็ มามาเชิญมาร่วมได้ครับ ต่อมาท่านเสรีพิสุทธิ์อ่าตำรวจเก่าก็ควรจะมาจัดการ วงการตำรวจเสียปฏิวัติเลยเปลี่ยนแปลงใหม่หมดนะ แล้วก็ ท่านเรวัตด้วยนะฮะท่านเรวัตด้วยครับมาเลยครับ มาเปลี่ยนตำรวจมาล้างประเทศไทยกันใหม่หมดนะครับ ต่อมาทนายทนายก็มีสองท่านทนายอัจฉริยะทนายนกเขาเชิญนะครับมาเลยครับมาที่นี่ ที่นี่คือสนามที่แท้จริงของท่านท่านอยู่ผิดที่ผิดสนามเองมาที่นี่ฮะพอได้ได้อำนาจสามดุลเลยจัดการได้หมดเคลียร์ล้างประเทศไทยใหม่หมด ต่อมาเจตโทนวนิกขอเชิญครับนะฮะ ขอเชิญท่านมาจัดระเบียบประเทศไทยใหม่กันนะให้มันถูกหลัก ถูกหลักวิชาสัจธรรมที่ถูกต้องที่ทีนะประเทศไทยมันเพี้ยนมาหมดนะ ต่อมามาร์คพิทบูหลักการถูกครับอ่าขอเชิญมาที่นี่เลยมาจัดการเลยมาร์คพิทบู ต่อมาไพศาลพืชมงคลก็เหมือนกันนะมาทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่ เอาชาติอื่น คือเราจะวางตัวประเทศไทยยังไงอ่ะ ผมว่าท่านไพศาลรู้ว่าประเทศไทยจะวางตัวไงนะขอเชิญท่านไพศาลพืชมงคลครับ ต่อมาหมอวรงค์อ่าเกี่ยวกับด้านการเมืองก็เชิญครับมาทำการเมืองระดับโลกนะเลิกเล่นการเมืองน้ำเน่านะท่านไม่ต้องไปตั้งพรรค ท่านเปลี่ยนพรรคท่านนะผมมาอัปเดตพรรคท่านให้เป็นมาเป็นพรรคบ้านเลยท่านมาดูแลพรรคบ้านแล้วกันขอเชิญหมอวรงค์มา ควบคุมดูแลพรรคบ้านที่ผม กำหนดขึ้นมาเนี่ยพรรคบ้านใช้สมุดทะเบียนบ้านนะตอนนี้พรรค พรรคหมอวรงค์มีเสียงเสียงท่วมท้นชนะขาดโดยไม่ต้องไปจัดเลือกตั้งเลยครับนะที่นี่สถาปนาอย่างเดียวนะขอเชิญหมอวรงค์ครับมา ต่อไปก็เป็นเรื่องของกลุ่ม ท่านที่เป็น นักจัดรายการอะฟูอินเซอร์ทั้งหลายนะก็เชิญท่านสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมเชิญครับ นะฮะมาเลยครับมาลุยกันมาสร้างความเข้าใจประเทศไทยกันใหม่นะแล้วก็อีกท่านหนึ่งสนธิลิ้มทองกุลเหมือนกันนะครับเชิญครับกนกลักษณ์วนสกุลอาจารย์วีระ สิทธิชัยยุ่นธนงขันทองนะฮะเชิญครับหมอเขียวเชิญครับกองทัพธรรม กองทัพธรรมทั้งหลายมาได้เลยเพราะที่นี่ เพราะที่นี่เราเป็นธรรมาธิปไตยอ่ะเราใช้การปกครองธรรมาธิปไตยของพระพุทธเจ้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นกองทัพธรรมเนี่ย มาที่นี่เลยที่นี่คือ สนามของท่านคือเวทีของท่านเป็นเวทีโลก เป็นเวทีโลกเลยนะครับมาทำที่นี่มาเริ่มที่นี่เดินเส้นทางนี้นะเส้นทางอริยะประเสริฐของธรรมาธิปไตยนะผมออกแบบเตรียมไว้ให้แล้วก็เชิญกองทัพธรรมทั้งหลายมาแล้วก็อีกท่านหนึ่งคนช่างสงสัย Curiosity Channel เชิญครับเพราะว่า มันมีเรื่องน่าสงสัยเยอะคนไทยจะต้อง ไม่ไม่ไม่โง่งมงายละเลิกโง่งมงายเพราะประเทศไทยเต็มไปด้วยคนโง่งมงาย คนโง่งมงายแหละจึงไปเป็นเหยื่อของพรรคการเมือง มันจะต้องหมดจบยุคไม่มีคนโง่ทุกคนต้องเป็นโสดาบันธิปไตยกันหมดอายุสิบแปดปีต้องสอบเป็นโสดาบันธิปไตยกันหมดนะครับ อีกท่านหนึ่งจากรายการก็เปลวสีเงินเชิญนะครับผู้อาวุโสนะครับ เชิญมา ชี้ทางอัน สุขุมคัมภีรภาพให้กับประเทศชาตินะและประชาชนทั้งหลาย เชิญครับ ทีนี้คนรุ่นใหม่ก็มี หนุ่ยพงศ์สุขเชิญนะคนรุ่นใหม่มาเลยนะ โลกยุคใหม่แล้วก็หลามล้ำหน้าโชว์มาแล้วก็รายการอื่นๆที่ก้าวหน้าก้าวล้ำมาเชิญมาได้หมดนะครับผม เออนึกชื่อไม่ออกครับ อีกคนหนึ่งรุ่นใหม่คน รายการเถื่อนนะฮะอันนี้มาเลยนะครับรายการเถื่อน คนรุ่นใหม่เนี่ยผมนึกชื่อไม่ออกเหมือนกัน อะไรชื่ออะไรอ่ะ นึกชื่อไม่ออก <laughs> เถื่อนนะมาเลยนะครับ รายการพูดอย่างเงี้ยนะมาเชิญมาครับ อีกรายการหนึ่งเป็นรายการ คนจีนแต่ว่าหัวใจไทย อ่าก็ดีบีเซียวเถาเชิญนะครับ ก็คือคนไทยนี่แหละครับอ่าคือคนไทยหัวใจเป็นไทยแล้วมาเลยครับดีบีเซียวเถาขอเชิญครับ แล้วก็เอ็ดดี้อัสดางโยมนาอ่า เชิญมา อ่าเป็นประจักษ์หลักฐานยืนยันประเทศไทย หลักที่ถูกคืออะไรนะครับขอเชิญนะครับ มาดูหลักสัจธรรมที่ผมสิบข้อเนี่ยท่านก็จะเห็นว่าเออ มันมาทางทางเดียวกันนั่นแหละครับก็เชิญ <laughs> มาทำให้ชัดเจนขึ้นนะ แล้วก็คมเพชรศรีบังคะก็เชิญครับท่านมงคมเพชรศรีบังคะ อาจารย์สามารถมังสัง อาจารย์จตุรงค์จงอาสาอย่างนี้มาเลยนะครับ แล้วก็ แพรรี่แพรวันเนี่ยเป็นทีมของเขาเลยเนี่ยมาเลยครับมาเพื่อที่จะมาถือดุลที่สามนะฮะ ดุลที่สามนี่สำคัญมากนะครับคือ มาถือดุลอำนาจ คือในระบบผมมันเป็นระบบสี่ฐานอำนาจ การบริหารประเทศนะเป็นระบบสี่ฐานอำนาจ ท่านมาถือดุลที่สำคัญมากเลย เป็นทุนเป็นดุลที่ อ่ามันเกี่ยวกับอ่า มันเป็นพุทธการปกครองแบบพุทธอ่ะ เพราะนั้นมาถือดุลนี่เป็นดุลที่สำคัญมากเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนะมันสำคัญอย่างไร นะมันเป็นดุลที่สำคัญ ต่อมากรกฎวัฒนศาสตร์เชิญครับ มาล้างประเทศไทย ให้ clean clear เหมือนกับเป็นโซดาไฟล้างท่อสะอาด clean clear เลยประเทศไทยไม่ได้ล้างสะอาดจริงๆด้อหม่อมหลวงเกษมศรีเกี่ยวกับพลังงานเชิญครับมาเลยครับ แล้วก็คนรุ่นใหม่อีกคนหนึ่งพิริยะสมรรถรักษ์เกี่ยวกับการเงิน เกี่ยวกับบิตคอย บิตคอยมันเป็น decentralized แต่ของผมเป็น centralized เชิญคุณพิริยะมา สับสวิตเป็นอีกด้านหนึ่ง ผมว่าท่านทำได้อะ ท่าน เป็น decentralized เป็นเป็นบิตคอยอ่ะแต่คราวนี้มีอีกอันหนึ่งเกิดขึ้นมาแล้วมนุษย์ทองคำวินัย มนุษย์ทองคำวินัยน่ะ จะทำอย่างไรประชาชนจะเป็นมนุษย์ทองคำวินัยที่แท้จริง ขอเชิญมา ทำ ไอ้ centralize บ้างนะที่ท่านทำอยู่นั้นเป็น decentralize ผมเชื่อว่าท่านท่านทำได้นะ centralize อันนี้ของจริงของแท้ของประเทศไทย อ่า ท่านก็ปล่อยปล่อยบิตคอยไปไปไปตามธรรมชาติของมันท่านมาเริ่มต้นในนี้ใหม่อีกอันหนึ่งอีกด้านหนึ่งผมว่าอันนี้ท้าทายกว่า ประชาชนมาเป็น decentralize เลย ผมว่าอันนี้เป็นงานที่งานของท่านที่แท้จริงอ่ะ เอองานงานตัวตนท่านที่แท้จริงเลยนะของคุณพิริยะ มาตรงนี้ฮะมาทำให้ประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัยนะขอเชิญครับ คราวนี้ก็อันนี้คือฝ่ายชายทั้งหมด ฝ่ายชายทั้งหมดก็ไปเอาคนที่เกี่ยวข้องทีมงานท่านอ่ะ มันก็จะเพิ่มขึ้นมาได้ถึงเป็นร้อยคนได้ที่ผมเอ่ยชื่อมาเนี่ยสามารถไปเพิ่มเป็นร้อยคน หรือผมไม่ได้เอ่ยชื่อท่านเนี่ยบางท่านที่ก็มีความเก่งความสามารถนะแต่ผมไม่รู้จัก ท่านรู้ตัวตนว่าเก่งสามารถเหมือนกันในระดับที่ผมเอ่ยชื่อมาเนี่ยท่านก็มาแสดงตัวมาประกาศมาแจงมาแจกแจงเลยนะมาแจกแจงแล้วหาที่จะเอาทีมงานมาเลยนะครับ ไม่ได้มีแค่นี้นะครับมีอีกเยอะมาเลยครับ แล้วต่อไปเป็นผู้หญิง ผู้หญิงผมจะ โชว์สักห้าหกท่านอ่ะ ที่เหลือผู้หญิงไปหากันเอง <laughs> ว่าผมไม่รู้จัก ผู้หญิงก็หากันเองนะที่ผมรู้จักก็มีด็อกเตอร์มาริกาเนี่ยเขาเชิญเลยนะครับ เออผมชอบด็อกเตอร์มาริกาตรงที่พูดภาษาชาวบ้านน่ะพูดภาษาชาวบ้านน่ะพูดแล้วมันเข้าใจง่ายแล้วอยากฟังด็อกเตอร์มาริกาแล้วมัน ฉลาดเลยคนจะฉลาดขึ้นมาเลยเนี่ยต้องการมาอัปเดตประชาชนทั้งหมดที่เป็นโสดาบันธิปไตยขอเชิญ ดรมาริกามานะครับ ส่วนเจ๊ปองก็เรียกร้องหาไทยเงียบผมนี่คือไทยเงียบละคราวนี้ไทยเงียบมาละนะ อ่าอ๋อเดี๋ยวบอกเดี๋ยวท่านจะเห็นว่าผมเป็นพวก สีเหลืองอะไรเลยไม่ใช่นะครับคืออย่างนี้ผมเป็นไทยเงียบ คือไทยเงียบเนี่ยไม่ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้มาชุมนุมศูนย์ประสาทผมไม่ได้มาเกี่ยวข้องด้วยเลยไม่มาร่วมชุมนุมศูนย์กับกลุ่มใดๆเจ๊ปองเรียกร้องไทยเงียบเนี่ยผมก็ไม่เคยออกมาสักทีไทยเงียบ นะเพราะรู้ว่ามัน มันเป็นอาการเต้นกันปลายเหตุ แค่นั้นเองมันไม่มีอะไรแต่คราวนี้พอถึง วันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนปีหกเจ็ดมันจะต้องเกิดประเทศไทยใหม่ละ ทีนี้ทีม กลุ่มต่างๆที่ผมมองเนี่ยกลุ่มที่มีคุณภาพนะที่มองไปเนี่ยกลุ่มกองทัพไทยเป็นกลุ่มที่มีไอ้กองทัพธรรมอ่ะ เป็นกลุ่มที่มีคุณภาพ กลุ่มกองทัพธรรมนะ รองลงมาก็เป็นกลุ่มสีเหลือง รองลงไปก็ อะไรคะสีอะไรก็แต่หรือสีอื่น ไอ้ที่แย่ก็คือสีแดงอ่ะสีแดงนี่แย่ <laughs> นะเพราะฉะนั้นสีแดงนี่น่าเป็นห่วงเพราะฉะนั้น สีแดงยังหลงทางกันอยู่เยอะน่าเป็นห่วงจะต้อง อ่าช่วยพวกเขาให้ให้เกิดปัญญาเป็นโสดาบันทิไตยกัน เยอะๆเพราะฉะนั้นก็ เหตุที่ผมเลือก สมัครจะเน้น เป็นสีเหลืองท่านอาจจะมองว่าเป็นพวกเหลืองนะเพราะนั้นแจ้งว่าไม่ใช่นะ ผมไม่ได้เกี่ยวสีไหนไม่ได้ไปร่วมชุมนุมเลยเพียงแต่ว่า แต่ละกลุ่มเราก็มีคุณภาพคุณภาพอ่ะ คุณภาพสีเหลืองนี่เป็นกลุ่มมีคุณภาพผมจึงต้อง ใช้บริการกลุ่มสีเหลืองเยอะหน่อย ส่วนกลุ่มสีแดงเนี่ย ก็ไม่ค่อยได้รู้จักครับผมไม่ค่อยได้รู้จักนะ จะก็เชิญยินดีต้อนรับทุกกลุ่มทุกสีนั่นแหละไม่ได้ไม่ได้ปิดบังอะไร เพียงแต่ว่าท่านอาจจะสงสัยผมเลยต้องอธิบายก่อนผมเป็นไทยเงียบ แล้วเจ๊ปองเขาเรียกร้องไทยเงียบไม่มาทีคราวนี้ไทยเงียบมาแล้ว หวังว่าเจ๊ปองคน มา มานำทีมไทยเงียบได้แล้วนะขอเชิญครับ คราวนี้มาผู้หญิงอีกท่านหนึ่งเป็น อันนี้ไม่เกี่ยวกับการเมืองเลยอันนี้เขาเป็น เกี่ยวกับพวก อุตสาหกรรมอ่ะที่ดินอุตสาหกรรม สร้างนิคมอุตสาหกรรมอ่ะคือคุณจริพรนะจารุกรสกุล ขอเชิญครับมาที่นี่มาที่นี่เพราะเพราะที่นี่ต้องสร้างเมืองกันถึง สามสิบสี่สิบ เมืองแล้วต่างประเทศอีกต้องสร้างอีกพูดง่ายทั้งโลกต้องสร้างกันเป็นโอ้โห ผมว่าห้าร้อยหกร้อยเมืองมั้งถ้าถ้าตาม ตามมาตามที่ผม กำหนดไว้อ่ะมันควรจะได้ทั้งโลกเนี่ยสี่ห้าร้อยเมืองอ่ะ การสร้างเมืองนะอ่าสร้างนิคมสร้างคือสร้างเมืองมันใหญ่กว่านิคมอยู่แล้วเมือง city อ่ะ สร้างเท่าจังหวัดเพราะฉะนั้น คุณจริพรเชี่ยวชาญตรงนี้ละ กับ อีกท่านหนึ่งผู้ชายก็ วิกรมกรมดิษฐ์นั่นเหมือนกันนะครับฝ่ายชายก็คือคุณวิกรมกรมดิษฐ์ฝ่ายหญิงก็จริพร นะขอเชิญทั้งสองท่านมาร่วมสร้างประเทศไทยใหม่กันนะสร้างเมืองใหม่อ่ะเมืองใหม่นี่แหละทำให้ประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจคือต้องสร้างเมืองใหม่ เงินบาทจะแข็งแกร่งก็ต้องสร้างเมืองใหม่เมืองการสร้างเมืองใหม่คือทางออกของประเทศของประเทศไทยประเทศไทยจะเป็นประเทศส่งออกการสร้างเมือง เออการสร้างเมืองแล้วจะคู่ไปกับระบบจราจรใหม่วิถีชีวิตใหม่มันอยู่ในนั้นหมดเลยเรียกว่าสามกำลังจิตอยู่ในนั้นอ่ะเราจะนำไปเสนอต่อชาวโลก วิถีชีวิตใหม่การจราจรใหม่ ต่อมาอีกท่านหนึ่งท่านสุภจี สุพรรณธรรม เกี่ยวกับดุสิตธานีเกี่ยวกับดุสิตอ่ะผมก็เลยเพราะว่าดุสิตธานีรอหกเขาทำเมืองดุสิตธานีเตรียมไว้ให้แล้ว เพราะนั้นก็เชิญคุณสุภจีมา มาพัฒนาบุคลากรอ่ะมาพัฒนาเพราะคนประเทศไทยต้องพัฒนาบุคลากรเยอะเขาเชิญมาพัฒนาบุคลากรครับ อีกท่านหนึ่งเป็น ผู้หญิงที่ไม่เกี่ยวข้องเลยเป็นคุณฟ้าใส ปวีณสุดานั่นเองไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองการเมืองเลย แต่ผมเลือกก็เพราะอะไรรู้ไหม เพราะคำตอบของคุณปวีณสุดาที่ตอบในวันที่ควรจะได้มงกุฎ มันควรจะได้มงกุฎแต่ไปเจอคำตอบที่ทำให้ไม่ได้เลย น่าเสียดายเพราะฉะนั้นขอเชิญมารับมงกุฎ ประชาเป็นชั้นสูงแล้วกัน <laughs> มงกุฎระบอบประชาเป็นชั้นสูงนะ อ่า ก็คือเชิญมา ดูแล คือมันมีสิบทีม ท่านมาดูแลทีมนี้ทีมนี้จะเกี่ยวข้องกับสี่ สี่กระทรวง สี่สี่วงการก็คือหนึ่ง อ่า วงการท่องเที่ยว วงการ ท่องเที่ยวแล้วก็วงการบันเทิง วงการกีฬาและวงการอาหารไทยเนี่ยมาดูแลให้เสียเนี่ย นะเอาเชิญคุณฟ้าใสมาดูเสียเนี่ย แล้วอย่าง ชื่อฟ้าใสต้องการมาเป็นสัญลักษณ์ ว่าต่อไปประเทศไทย ฟ้าใสแล้ว นะฟ้าใสนะฮะหรือจะฟ้าสีทองผ่องอำไพก็ได้นะแต่ที่นี่เรียกฟ้าใสเอาฟ้าใสมาประเทศไทยจะมีฟ้าใหม่แล้วหลังยี่สิบเอ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะเปิดฟ้าใหม่ของประเทศไทยเป็นรุ่งอรุณอะ รุ่งอรุณ Dawn of อ่า Mega Revolution of Thailand เอาอย่างนี้นะ อ่ามาดูแลแค่นั่นเองง่ายๆ ทีนี้มาอีกท่านหนึ่งนะ อีกท่านหนึ่งเป็นคุณแพรรี่นั่นแหละแพรรี่ไพวันนั่นแหละครับ อ่าทำไมจะมาอยู่ฝ่ายผู้หญิงเพราะว่าเป็นได้ทั้งชายและหญิงก็เชิญมาเพราะต้องมาถือดุล ดุลสำคัญมากเลยไอ้ดุลเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่ คุณสมบัติของคุณแพรรี่นี่แหละครับมาถือดุล เพราะเราเป็นประเทศพุทธ นะมาถือดุลที่ ดุลที่สี่ ดุลด้านคุณธรรมอ่ะอ่ะดุลที่สี่แล้วเป็นดุลที่แข็ง เป็นดุลที่ถ้าถ้าไม่เสียเยแล้ว โปรเจกต์หรืออะไรมันไม่ผ่านนะเป็นดุลคุณธรรมนั่นเอง ไอ้นิติธรรมมาดูด้านนิติธรรมอ่ะเป็นดุลด้านนี้ซึ่งสำคัญมากด้านนิติธรรมเพราะเราจะเป็นประเทศใช้หลักนิติธรรมไม่ใช้หลักนิติรัฐเราเป็นประเทศที่ใช้หลักนิติรัฐมาตั้งเก้าสิบปีโดยคณะราษฎรมันนำมันนำนำใช้อะใช้นิติรัฐมาตั้งเก้าสิบปีนะจนกระทั่งมี มนุษย์พิสดารสร้างกฎหมายพิสดารน่ะชื่อเป็นเทพ นะแล้วก็มีมนุษย์ช่างไม้นะเขียนรัฐธรรมนูญ อันเละเทะของประเทศไทยเนี่ยนะ เพราะนั้นขอเชิญคุณแพรรี่มานะครับ เพื่อที่จะสร้างประเทศไทยใช้หลักนิติธรรมนั่นเองนะ ต่อมาผู้หญิงคนหนึ่ง point of view เป็นคนที่สรุปอะไรได้ ยากๆเข้าใจได้ง่ายก็เชิญครับเพราะว่าประชาชน มาช่วยสรุปงานของผมแล้วให้ประชาชนได้เข้าใจกันเร็วๆไวๆ อันเนี้ยผู้หญิงทั้งหมดที่ผมเชิญมาเนี่ย ท่านก็มี พวกพ้องเพื่อนฝูงหรือทีมงานหรือเส้นสายทางนี้ รู้จักอยู่แล้วท่านก็สามารถไปรวบรวมทีมมาแล้วก็ จัดกันขึ้นมาได้ ดังนั้นอนาคามีธิปไตยจึงมีผู้หญิงหนึ่งร้อยนะก็เนี่ยที่ผมเอ่ยชื่อมาเนี่ยท่านไปขยายอีกส่วนท่านที่ผมไม่รู้จักไม่ได้เอ่ยชื่อท่านก็มาร่วมได้นะครับมาร่วมได้ มาประกาศตัวประตนแสดงตัวแสดงตนเลยรีบมาด่วน ผู้ชายเหมือนกันเพราะนั้นอนาคามีธิปไตยสองร้อยกว่าท่านเนี่ยขอเชิญครับ ที่นี่ยินดีต้อนรับ นะงานผมยินดีต้อนรับ นะครับ เอาละผมประกาศชื่อไปแล้วก็ขอเชิญท่านมาแสดงตัวแสดงตนเพื่อที่จะร่วมเป็นขบวนกู้ชาติพระจักรสอง นะแล้วไปตั้งหลักที่จันทบุรี ไปตั้งหลักที่จันทบุรีนะฮะ อ่าท่านจะ มาอาทิตย์ละครั้ง นะ มาอาทิตย์ละครั้งนะ ส่วนมากติดต่อทางออนไลน์ก็ได้แต่ว่ามันจะต้องมีที่ตั้งก็คือตั้งอยู่ที่อู่ต่อเรือพระเจ้าตากที่จันทบุรีนั่นนะครับนะครับ ทีนี้การจะไปตั้งก็จะต้องจัดทีมออกจากกทมเหมือนสมัยพระเจ้าตากจะต้องออกจากกรุงสมัยโน้นออกจากกรุงศรีอยุธยาแต่สมัยนี้ต้องออกจากกรุงรัตนโกสินทร์ เพื่อมากู้กรุงรัตนโกสินทร์ที่อยู่ภายใต้ยุคมืด มาถึงเก้าสิบปีอ่าให้ฟื้นขึ้นมาโดยต่อยอดของรเจ็ด พัฒนาประชาธิปไตยของรเจ็ดให้เป็นประชาธิปไตยชั้นสูงเพื่อจะไปใช้ในยุค เอ ไอ ประกาศต่อเวทีโลกทำการเมืองโลก สร้างประเทศไทยให้เป็นชาติมหาอำนาจตามลิขิตที่ประเทศไทยมีนั่น คืองานผมที่เตรียมไว้เพราะฉะนั้นขอเชิญท่านที่มีรายชื่อที่ผมเอ่ยไปเนี่ย มาร่วมขบวนกู้ชาติประตักสองออกจากกทม เพื่อไปตั้งหลักที่จันทบุรี คือเดินตามรอยพระเจ้าตากนั่นเองท่านใดมาได้ก็มานะท่านใดมาไม่ได้ก็ไม่ต้องมา <laughs> แล้วขบวนนี้ก็จะจัด อาออกจากกทมนี่แหละครับเคลื่อนขบวนไป ไปตามรอยพระเจ้าตากก็ไปที่แปดเลี้ยวอ่ะนะคงจะไปต่อตรงนั้นอ่ะ แต่เดินตามรอยพระเจ้าตากสมัยพระเจ้าตากหนึ่งนั่นแหละ นะ อ่าก็จะมีขบวนรถ ขบวนรถจักรยาน ขบวนม้าก็จะมีพวกขี่ม้าน่ะก็จะเชิญพวกขี่ม้าทั้งหลายมา พวกจักรยานมา พวกพวกล้อเดียวไฮเทคมา อ่าพวก สามล้อมา อ่าแล้วพวกมอไซค์มาอ่ะนะเนี่ยมาแค่นี้ รถเก๋งไม่ต้องมานะรถเก๋งรถ เอส ยู วี ไม่ต้องมานะครับ ถ้าจะมาก็มารถตู้รถบรรทุกเพราะมันจะบรรทุกของสิ่งของ นะ อ่าเนี้ยมาร่วมขบวนนะครับขบวนนี้ก็จะเคลื่อนไป เคลื่อนไป นะครับ อ่าไปจันทบุรีนั่นแหละครับ เพื่อไปยื่นหนังสือขอใช้พื้นที่ตรง อู่ตัวเรือพระเจ้าตากที่จันทบุรีอ่าตรงนั้นแหละครับ กับ แหลม ไอ้ ท่าฉลับตรงท่าฉลับ เพราะมันต้องใช้พื้นที่สองที่ นะเพราะท่าฉลับมันพื้นที่มันใหญ่รถเข้าสะดวก แล้วก็ลงเรือแล้วก็มุ่งมาที่นี่ ถ้าไปทางนั้นมันถนนมันแคบ นะ แต่ว่า จะต้องเอาตู้คอนเทนเนอร์เข้าไปเยอะไปตั้ง ไปตั้งในนั้นเพราะคนต้องมากันเยอะ นะ เป็นแบบนั้นนะฮะ อ่านั่นแหละคืออู่เรือเจ้าตากที่จันทบุรีที่เดิมนั่นแหละเสร็จแล้วเรืออีกร้อยลำเรือประมง แปดสิบลำเรือสมัยใหม่อีกยี่สิบลำ ก็มาร่วม เรือประมง เออ อยากช่วยชาวบ้านเรือประมง แต่ เรือประมงก็ไม่ไปหาปลาเดี๋ยวไปเดือดร้อนคน หาปลาอีก เดี๋ยวปลาขึ้นอีก <laughs> เอาเรืออะไรก็ได้อะเรือสมัยใหม่ใครมาร่วมก็ได้ หรือประเทศไทยที่ผลิตเรือผู้ที่ผลิตเรือข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เรือล่องเจ้าพระยานะนั่นเรือใช้แบตเตอรี่นะก็มาได้ฮะ มาร่วมเลยนะครับนะหนึ่งร้อยลำผลิตทันไหม คงไม่ทันมั้ง นะ นะเรืออะไรก็ได้มาได้เรือมาได้หมดอะเรืออะไรก็ได้หมดหนึ่งร้อยลำอ่ะ นั่นแหละเพื่อจะขนใบแสดงเจตจำนงของประชาชนเนี่ย ไปที่ ไป ไปที่พัทยาก่อนมันแวะพัทยาก่อน แวะพัทยาประกาศทำการเมืองโลกครั้งที่หนึ่ง โดยมีเสียงสี่สิบล้านเสียงของประชาชนมาอยู่ในเรือเนี่ยแหละครับ นะเป็นขบวนกู้ชาติตากสอง เป็นการตำรอยพระเจ้าตากครั้งหนึ่งทำให้ชาวโลกได้รู้ว่าพระเจ้าตากประเทศไทยเป็นยังไงกู้ชาติยังไง นะ นะสมัยนั้นอ่ะก็พระเจ้าตากก็ติดต่อกับจีนเหมือนกัน นะ อ่าแล้วก็มาที่ครั้งที่สองก็มาเข้ากทมแล้วก็มาระเบิดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยทิ้ง ระเบิดทิ้งนะฮะอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่เป็นสัญลักษณ์ที่ อ่าช่องต่างๆเอาไปทำ เป็นสัญลักษณ์เป็นโลโก้ประชาธิปไตยกันอะ นิยมใช้กันที่ไหนได้ ไอ้นี่คือสิ่งหลอกลวงสิ่งโกหกหลอกลวงเราเอา ของหลอกลวงมาใช้กันอยู่เนี่ย ควรละอายใจกันได้นะเลิกใช้อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่นี่ระเบิดทิ้งครับ ที่นี่ระเบิดทิ้งนะฮะไม่เก็บเอาไว้หรอกของหลอกลวงของจันไรเงี้ย นะตั้งตั้งก็ตั้งผิดตั้งชื่อก็ผิดไปดูรายละเอียดผมอธิบายทีทำไมมันผิด มันมันตลกมันเลอะเทอะ คุณมันนับถือ ไม่ได้หรอกคุณต้องทิ้งผิดหลักผิดเกณฑ์นี่เรามั่วกันไม่รู้หลักกัน นะระเบิดทิ้งระเบิดเพื่อให้ชาวโลกได้รู้ว่าคนไทยจับได้ไล่ทันแล้วรู้ว่าที่แท้เนี่ยถูกหลอกกันใช้ประชาธิปไตยปลอมมาตั้งเก้าสิบปี ก็เลยระเบิดทิ้ง เพื่อให้ประเทศอื่นได้รู้มั่งว่าประเทศคุณเป็นยังไง ถูกหลอกเหมือนกันใช่ไหมเออนั่นแหละเพราะประเทศประเทศไทยทำการเมืองโลกไงเพื่อให้ประชาชนประเทศอื่นได้ตื่น ตื่นเพื่อจะได้รู้ว่าเออประชาธิปไตย ที่ใช้ก็อยู่เนี่ยมันปลอมหมด แล้วถ้าเกิดจะใช้ประชาจริงมันก็มันตกยุคแล้วประเทศไทยก็อัปเดตเป็นประชาธิปไตยชั้นสูงแล้วเออประเทศอื่นก็จะได้ดูประชาธิปไตยชั้นสูงของประเทศไทยเป็นยังไงอ๋อเป็นอย่างนี้เหรอประชาชนปกครองตนเองอ้าวก็ดีสิประเทศอื่นเขาก็อยากปกครองเหมือนกัน ประชาชนประเทศอื่นเขาก็อยากปกครองเองทั้งนั้นอ่ะแล้วเขาก็อยากจะเอาไอ้พวกรัฐบาลรัฐบาลลงเพราะรัฐบาลนี่มันทำให้เกิดสงครามกลางเมืองอ่ะ เอารัฐบาลมาทำไม มาเกะกะประชาชนปกครองประเทศเองดีกว่าแล้วยุคนี้มันยุคที่มี เอ ไอ เป็นยุคที่มีอินเทอร์เน็ตแอปพลิเคชันบล็อกเชน เอ ไอ แล้วมันไม่จำเป็นต้องใช้รัฐบาลแล้วมันจบยุค เพราะว่าไอ้ดาวเทียมอินเทอร์เน็ตแอปพลิเคชันบล็อกเชน เอ ไอ เนี่ยมันมีอยู่ตลอด มันเป็นทรัพยากรชนิดหนึ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเทียบเท่ากับทรัพยากรที่โลกมีมีป่าเขามีแม่น้ำมีทะเลมีก้อนเมฆมีฤดูกาลไอ้นี่ธรรมชาติมันสร้างมาแล้วก็มันมีอยู่ตลอดไปเหมือนกันประชาชนก็สร้างสิ่งนี้ขึ้นมาเหมือนกันก็จะอยู่ตลอดไปเหมือนกันเออมันเป็นมนุษย์มนุษย์มนุษย์ประชาชน มนุษย์เนี่ยเป็นมนุษย์สังคมเพราะนั้น ก็ต้องสร้างไอ้มาตรฐานสังคมนี้ขึ้นมาเลยครับเป็นนิเวศของของมนุษย์ทางการปกครองก็คืออันนี้แหละครับมาตรฐานสี่พิหลักที่ผมออกแบบเนี่ย อ่ามัน มันมีอยู่ตลอดไอ้พวกนี้ไอ้พวกดาวเทียมอินเทอร์เน็ตแอปพลิเคชันมันมีอยู่ตลอด เราใช้ประโยชน์จากพวกนี้อยู่ตลอด มันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งนะ ถึงแม้เราจะเป็นผู้ประดิษฐ์ขึ้นมาดาวเทียมก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง ที่มนุษย์ประดิษฐ์ได้ยิงขึ้นไปได้อยู่ตลอดในอวกาศ นะ เป็นแบบนี้นะอ่า อินเทอร์เน็ตมันก็มีอยู่ตลอดมันใช้อากาศนะเป็นเครือข่ายนะเป็นอย่างนี้นะฮะ เป็นโปรโตคอลที่เป็นกลางๆใครจะไปทำอะไรก็ได้ในโปรโตคอลนั้น นะครับ เสร็จแล้วไอ้ นะเอาเอาเป็นว่ารู้เข้าใจแล้วนะ เข้าใจแล้วว่ามัน เมื่อ ประเทศอื่นๆได้รู้ว่าโอ้ประเทศไทยจับได้ไล่ทันแล้วเขาก็จะเหมือนกัน ก็จับได้ไล่ทันเหมือนกัน นะแล้ว เราก็ไปติดต่อประเทศนั้นนะ ประชาชนเขาเอาอยู่แล้ว ส่วนรัฐบาลล่ะรัฐบาลก็ต้องเอาเพราะอะไร เพราะเขาจะได้อยู่อีก อีกสิบปีอ่ะเพราะประเทศไทยจะนำประเทศต่างๆไปสิบปี ประเทศจะนำไปก่อนสิบปีนะฮะ เป็นต้นแบบเนี่ยสิบปีสิบปีแล้วประเทศอื่นจะสามารถตามประเทศไทยได้นะไม่อนุญาตให้ตามนะให้ตามหลังจากประเทศไทยนำไปสิบปีแล้วเราประกาศสิบปีเราจะประกาศทีนี้สิบปีมันจะครบรอบหนึ่งร้อยปีของประเทศไทยไงเราหลงทางมาเก้าสิบปีแล้วยี่สิบปี สิบปีก็ประกาศเลยครบรอบหนึ่งร้อยปีประเทศไทยเป็น ประเทศที่มีมาตรฐานสูงแล้วปกครองด้วยระบอบใหม่เราได้แก้ไขให้มันปลอดภัยดีแล้วดังนั้นประเทศอื่นก็สามารถต่อยอดจากประเทศไทยได้เลยนะเป็นอย่างนี้ นั่นแหละต้องต้องทำฉลองสิบวันสิบคืนเลยเพราะอยู่ในยุครอสิบไงและนี่คือการสร้างกิจดาภินิหารในยุครอสิบนั่นเองเป็นการสร้างกิจดาภินิหารในยุครอสิบ ฉลองสิบวันสิบคืนที่ประเทศไทยครบรอบหนึ่งร้อยปี นี่งานนี้ต้องมีต้องเกิด เตรียมไว้นักอนาคตศาสตร์เตรียมไว้ให้แล้วนะเพราะนั้นขอเชิญท่านที่ผมเอ่ยชื่อมาเดินเส้นทางใหม่นี้ นะท่านใหญ่เดินเส้นทางเก่าเส้นทางเก่ามันเส้นทางแก้ไม่จบ เส้นทางน้ำเน่ามันมันไม่เกิดประโยชน์มันน้ำเน่ามันไม่มีประโยชน์ มันต้องมาน้ำดีมันจึงจะเกิดประโยชน์นะเป็นเส้นทางดีเส้นทางใหม่เป็นต้นแบบให้กับโลกเขาเชิญมาเดินเส้นทางนี้กันนะเพราะฉะนั้นแกนนำทั้งหลายเชิญนะที่นี่ครับผมแอดธรรมาธิปไตยนักอนาคตศาสตร์ ยินดีต้อนรับทุกแกนนำ สวัสดีครับ